สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับใน My Free People ครับ วันนี้เปลี่ยนสถานที่เล็กน้อยนะครับ เพราะว่า เกิดปัญหากับ อุปกรณ์ที่มีอยู่นะครับ วันนี้นะ โดยบังเอิญเนี่ยไประหว่างดูคลิป นะครับ ก็ไปเห็นคลิปวิดีโอของ เจ้าของ Amazon นะครับเจฟนะครับเจฟเบโซสนะครับ เขาบอกว่าเขากำลังจะส่ง จรวดนะครับ นะ Space โดยที่มี Human ขึ้นไปด้วย มีคนขึ้นไปด้วย ผมก็ รู้ข่าวมาบ้างเหมือนกันนะแต่ว่าบังเอิญไปเจอ แล้วมันก็ Amazing มากเลยนะ สำหรับผมเพราะผมเพิ่งเห็นครั้งแรกว่าจรวดที่มันส่งขึ้นไป แล้ว ไอ้ท่อนที่มันเป็นถังเชื้อเพลิงอ่ะมันกลับมาใหม่ แล้วมันกลับลงมาตั้งอ่ะ ผมก็เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมันดีไซน์ออกมาได้ดีเยี่ยมมากเลย แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นอวกาศแบบนาซานะ ก็ส่งให้คนขึ้นไปโคจรใน ชั้นต้นๆบรรยากาศเพราะว่าไอ้คนที่ขึ้นไปเนี่ยมันไม่ได้ใส่ชุดอะไรเลย เป็นชุดธรรมดาเนี่ยนะครับใครก็ขึ้นไปได้ครับมันไม่จำเป็นต้องเป็น astronaut แล้วก็ผ่านการ train มาอย่างเยอะแยะนะครับคนแก่ก็ขึ้นได้คนเด็กก็ขึ้นได้ เจ้าของ Amazon ขึ้นไปแล้ว นะครับแล้วก็ลงมาได้อีก นะครับก็ใช้เวลาอยู่ข้างนอกปั๊บเดียวแหละครับแต่คิดว่าก็คงคุ้มค่าสำหรับมนุษย์ธรรมดาที่จะขึ้นไป ประเด็นก็คือ ผมนั่งนึกดูก็คือโอ้โหเฮ้ย มันเป็นนาซาเล็กๆนะครับแล้วก็ทำเพื่อ commercial แต่จริงๆแล้วมันมีอีกเจ้าหนึ่งของVirgin นะครับอันนั้นชื่ออะไรผมจำชื่อไม่ได้แล้วที่มีเคราอ่ะนะครับ ก็ของอังกฤษเจ้าของสายการบิน Virgin อันนั้นเขาก็ทำเหมือนกันก็คงเป็นคู่แข่งกันก็คงไป search ดูได้นะ แต่สิ่งที่ผมตื่นเต้นอยู่ก็คือเฮ้ย เขาก็นั่งสัมภาษณ์คนที่เป็น architecture นะครับแล้วก็ทำงานนี้มาเป็น10 ปีแล้วก็มีคน10 กว่าปี14 ปีแล้วก็มีคน involve มากมายนะครับเป็นคนออกแบบสถาปัตย์ของ ไอ้ยานอวกาศหรือจรวดที่ส่งคนขึ้นไป รูปร่างก็ดู จุ๋มจิ๋มดีนะครับพอไปถึงระยะหนึ่งปุ๊บมันก็เด้งออกก็ กระจายอยู่ในอวกาศนะครับแล้วก็ลดลงมาตกพื้นดินปั๊บเดียวครับ10 กว่านาทีเองกระบวนการทั้งหมด แต่เขาก็ทำการ test แล้วก็ test อีกตั้ง หลายๆครั้งเนี่ย นะครับ ผมก็มานั่งนึกนะว่า โอ้โหเว้ยแล้วเสร็จแล้วก็ คนก็เขาเรียกว่าอะไรนะ คนก็ มีความหลากหลายผมก็ลองไป search ดูเขาบอกว่าก็มีความหลากหลายของคนเชื้อชาติต่างๆที่ เข้ามาช่วยทำให้เกิดไอ้ปฏิบัติการหรือว่า mission นี้ขึ้นมานะครับ แล้วผมว่าประเทศอื่นๆในยุโรปก็เคยส่งดาวเทียม แต่ว่าที่เขาทำ commercial ไม่ได้เป็นลักษณะของ National Astronaut หรือเขาเรียกว่า Space Mission นะครับ เพราะฉะนั้น ผมว่ามันก็เป็นอีกมิติหนึ่งนะครับ ที่ยานอวกาศบินไปแล้วว่ากลับมาได้นะคิดว่าก่อนตายน่าจะเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมัน advance มากกว่านี้ถูกไหมครับ ผมก็นั่งนึกว่า ไม่เสร็จแล้วผมก็ไป search ดูเนี่ย ผมก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันมีSystem Engineering ของอินเดียเป็นผู้หญิงมีส่วนร่วมในตรงนี้ ผมแวบขึ้นมาเลย ผมก็นึกถึงคนไทยนะครับ เราก็คงจะเห็นอย่างน้อยมีสองคนในอดีตนะครับด็อกเตอร์คนนู้นด็อกเตอร์คนนี้อยู่นาซาทำงานกับนาซามาก่อนโอ้นั่นมันนาน 20-30 ปีแล้ว แต่ว่าปัจจุบันนี้เราคงจะมีโอกาสเพิ่มมากขึ้น แต่เราก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็น หรือมีก็คงอาจจะไม่ค่อยมีใครรู้นะครับ แต่ผมก็มานั่งนึกในหัว แล้วก็นั่งมองแววตาฟังสำเนียงของคนที่ออกแบบ ผมว่าน่าจะอายุประมาณสัก 45 คนคนเดียวเนี่ย สามารถที่จะออกแบบสร้างจรวดคนนี้ได้ แต่ผมก็บอกว่าด้วยความคิดของเขาอ่ะเขาทำได้เขาคิดได้ แต่การที่มันจะทำออกมาได้เนี่ย มัน need a lot of effort นั่นหมายความว่าไม่ใช่ effort ของตัวเขา effort organization effort ของ infrastructure อะไรต่างๆ อันนี้มันเป็น infrastructure ของบริษัทที่ผมก็มานั่งนึกว่าถ้าเกิดเป็นประเทศไทยเนี่ย จะมีศักยภาพพอไหม ผมก็มานั่งนึกว่าเด็กๆสมัยเนี้ย เห็นโอ้โหจรวดอยากเป็นคนออกแบบอยากเป็น coding อะไรต่างๆ บรรยากาศของผู้ใหญ่ในเมืองไทยเนี่ย มันสามารถที่จะสร้างให้เด็กมีแรงบันดาลใจอย่างนั้นไหม หรืออาจจะเป็น negative inspiration ว่าหลังจากหมดยุคผู้ใหญ่ยุคนี้ไปแล้ว ต่อไปจะเป็นยุคของเรา หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจผมมานั่งนึกแล้วผมก็รู้สึกว่า อยาก ไม่ดูถ้าเจอภาวะอย่างเงี้ยผมว่าก็ คงไม่มีใครคิดอ่ะ คงไม่มีใครจะมานั่งมี inspiration เพราะว่า ผู้ใหญ่ไทยเราเองก็ไม่ได้ พูด หรือให้กำลังใจอยากให้มี inspiration ไปอย่างนั้นได้มีแรงบันดาลใจไปอย่างนั้นได้ แต่ผมกลับคิดในทางบวกนะว่า ถ้ามันหมดยุคไป นะครับผู้ใหญ่ที่ฉุดรั้งบ้านเมืองไว้ในยุคปัจจุบันนี้หมดยุคไป เดี๋ยวมันก็เป็นลักษณะของ เขาเรียกอะไรอ่ะ การปรับปรุงตัวการnatural selection เดี๋ยวคนก็คงต้องมี emerge ขึ้นมาผุดขึ้นมาบ้าง สำหรับศักยภาพของคนไทยแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าศักยภาพที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันก็คือ infrastructure มันก็คือราชการ มันก็ส่วนที่เป็น supporting นะถ้าไม่มี supporting นะผมว่าเหมือนนักร้องอ่ะถ้าไม่มีวง backup ที่ดีๆ ไม่มีทีมที่ดีๆเหมือนตัวยิงอ่ะถ้าไม่มีกองหนุนกองหลังที่ดีๆมันก็ยิงไม่ได้มันก็เกิดไม่ได้มันก็ emerge ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเอกชนต่างๆ ถ้าเกิดไม่มีราชการที่ดี ถูกไหมครับมันก็ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ นะครับเจ้าสัว CP หรืออะไรต่างๆพวกนี้อยู่ได้ด้วยระบบราชการที่สนับสนุนส่งเสริม นะครับ ทำไมถึงไปเมืองนอกไม่ได้ ทำไมถึงไปโตต่างประเทศไม่ได้ก็อาจจะสองส่วน นะครับอันนั้นเราก็คงไม่พูดกันแต่ยุคหน้าผมเชื่อว่า ยัง believe ตรงนั้นอยู่นะครับคราวนี้ มาดูในวันนี้นะครับมาดูในวันนี้ ผมหลังจากผมได้ฟังแล้วเนี่ยผม มาฟังข่าววันนี้นะผมฟังข่าววันนี้ ผมก็มานั่งดูข่าววันนี้ผมก็มานั่งดูว่าเฮ้ยมันมีกระแสอย่างมากมายนะ อยากให้รัฐบาลเรามาขอโทษ นะครับแล้วก็ นักข่าวหรือว่า ผู้วิเคราะห์ข่าวหลายๆคนก็พยายามจะบอกว่าเฮ้ยแทนที่จะกล่าวโทษประชาชน ก็ควรจะยอมรับผิดกันสักนิดหนึ่ง ถูกไหมครับแล้วเขาก็มีการวิเคราะห์กันว่าเฮ้ยรัฐบาลเนี่ยฟังทุกอย่าง รัฐบาลเนี่ย ฟังคนทุกอย่าง ฟังทุกคอมเมนต์ทุกคำด่า ด่าแล้วก็เอาไปทำตาม นะครับมีคลิปคลิปหนึ่งครับบอกว่าสิงคโปร์เนี่ย ผมก็ไม่ได้อ่านนะเห็นแวบๆมาเห็นแต่ title มา fake news บอกมารู้ว่าบอกว่าสิงคโปร์เนี่ยวิเคราะห์เมืองไทยมองเมืองไทยว่าประเทศไทยนี่ขับเคลื่อนด้วยการด่า นะครับด่าแล้วว่าไปทำ เฮ้ยด่าแล้วรู้ว่าผิดมึงต้องออกมาขอโทษสิวะมึงไม่ได้ขอโทษอ่ะมึงไม่ยอมรับผิดอ่ะ ผมว่าอันเนี้ย เป็นเรื่องที่น่าคิดมากๆเลย นะครับ แล้วสุดท้าย แล้วเราจะอยู่กันอย่างนี้เหรอครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับพอถึงวันนี้ผมเองก็ไม่รู้นะว่า เขาเล่นอะไรกัน ว่าเขาเล่นอะไรกันเห็นแล้วผมก็เห็นศิระเจนจาคะออกมาลงทุนนอนในโลงศพ แล้วก็ด่าอนุทิน มาฟัดกันเองเว้ย หรือสุดท้ายก็บอกเขาก็บอกว่าสุดท้ายนู่นน่ะอธิบดีผิด นายกไม่ผิด เว้ย มันยังไงกันวะ อย่างเงี้ย นี่แหละครับภาวะผู้นำ นี่แหละครับสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น ในรัฐบาลนี่นะครับสิ่งที่ผู้ใหญ่เล่นกัน แต่ผมเชื่อว่าเด็กสมัยนี้มันก็คงคิดเป็นนะ มันก็คงเห็นตัวอย่างแล้วว่าเฮ้ย ถ้าพวกเองทำแบบนี้ในอนาคต สุดท้ายเองก็จะไม่มีอะไรเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าวันนี้มันเป็นละครชุดใหญ่เป็นบทเรียนชุดใหญ่ให้คนรุ่นใหม่ นะครับให้คนรุ่นที่กำลังจะขึ้นมารุ่นที่เรามีอำนาจว่าการบริหารอำนาจการได้มาซึ่งอำนาจ และการใช้ประโยชน์จากอำนาจนั้นนะมันควรทำยังไง วันนี้ประชาชนคนที่ให้อำนาจคนที่แท้จริงประชาชนคนที่เป็นคนสร้างเศรษฐกิจที่แท้จริงวันนี้คุณทำให้เขาเป็นง่อยไป ทำให้เขาต้องหยุดไป นะครับ แล้ววันนี้เราก็เห็นทุกคนก็ดีใจบอกไฟเซอร์มาตอนไตรมาส 4นะครับตุลาพฤศจิกาธันวาก็ไม่รู้ว่าตอนไหนอาจจะเป็น28ธันวาก็ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ถูกไหมครับถูกไหมครับเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเราจะถูกล็อกดาวน์ไปจนถึงตุลาเหรอ จนถึงไฟเซอร์มาเหรอมาที่10ล้านโดสแล้วมาทีนึง20ล้านโดสหรือเปล่า โอ้โหผมว่า นั่นเป็นเรื่องที่น่ากลัว แล้วจะหยุดต่อไปอีกหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้จริงๆ นะครับ ก็ทุกคนต้องเตรียมตัวนะครับว่าเข็มที่3จะเป็นยังไงหรืออะไรจะเป็นยังไง แต่ก็เอาวะทุกคนเริ่มแล้วว่าเริ่มที่จะสั่งเจรจากับไฟเซอร์ ในขณะที่ ประเทศอื่นๆเนี่ยเขาเจรจากันเมื่อปีที่แล้วอ่ะเขาถึงได้ไฟเซอร์กันตรงนี้อ่ะ แค่นี้มันก็ผิดไม่พอหรอ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เห็นตัวละครเราเห็นบทบาทของคนต่างๆมากมายว่าใครโกหกไม่โกหกคุณเห็น วิโรจน์พูดในสภาเนี่ยสสวิโรจน์เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรบอกว่ารัฐมนตรี แบบให้ความ พูดโกหกอย่างเงี้ยโกหกประชาชนอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวผมพูดไปเดี๋ยวก็จะหาว่าถูกถอนคำพูด นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ผมไม่ได้มีโอกาสได้ดูตอนที่ ท่านรัฐมนตรีอนุทินนะตอบคำถามนะแต่ผมเห็นฝั่งวิโรจน์เขาเอาออกมาได้ข้อมูลตรงนั้น ซึ่งเราก็เห็นก็อยู่ด้วยว่าหลังจากรัฐบาลพยายามที่จะ เขาเรียกว่าอะไรบีบบังคับ แอสตราเซเนกาก็เอาจดหมายออกมาเปิดเผยให้เห็นเลยว่าใครเป็นใครอะไรเป็นยังไง ฉะนั้นวันนี้ มันเห็นเด่นชัดอยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไร ก็ผมเชื่อว่าคนไทยเองคนรุ่นใหม่เองก็คง เห็นนะรู้ชาติ รู้แจ้งเห็นจริงแล้วว่า ใครเป็นยังไงบ้าง ละครบทนี้ใครเป็นผู้ร้าย ใครเป็นคนร้ายแล้วใครเป็นผู้ได้รับผลกระทบ มากที่สุดก็คือประชาชนคนไทยนะครับตอนนี้ทำอะไรไม่ได้มากส่ายหัวอยู่อย่างเดียวก็สงสาร บุคลากรด่านหน้านะครับพยาบาลแพทย์นะครับและที่สำคัญก็คือคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลย นะครับตอนนี้ไม่มีวัคซีนจะฉีดแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็ให้กำลังใจแล้วก็ให้เพื่อนๆทุกคนก็รักษาสุขภาพรักษาตัวไว้นะครับก็คอยพบกันใหม่นะครับข้างหน้าใน My Free People ครับ